รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ Honda HR-V ค่ะ สีเทาสวยๆ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่าเป็นรถใหม่มากๆเลยค่ะ สเปคแน่น ๆ เลยนะ และที่สำคัญค่ะ เป็นรถบ้านซื้อมามือเดียวออกห้างเลยค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ มากันที่ด้านหน้าตัวรถเลยค่ะ โคมไฟหน้าใสกริบเลยค่ะ ไม่มีรอยหินกระเทาะเลย แล้วก็ไม่มีความเหลืองเลยนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยค่ะ แล้วก็มีไฟ daytime ด้วยนะคะ เป็นไฟที่ส่องสว่างตอนกลางวันค่ะทำให้รถเราดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหน้านะ เดี๋ยวไอ้ดูก่อนนะ ตัวกันชนหน้านะคะ มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะ แอบเห็นด้านหน้าตรงนี้เนาะ น่าจะขูดกับอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มีการแบบว่าชนมานะคะ แค่เป็นรอยครูดทั่วไปเดี๋ยวไอ้เก็บสีให้ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสีเทา metallic นะคะ สีเทาเงาๆนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ค่ะ ฝากระโปรงหน้านะคะ สีเต็มนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันค่ะ ด้านข้างนะคะล้อแม็กเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ เป็นแม็ก two-tone ค่ะ ซีรีส์ยาง 25550 R17 นะคะ สภาพดอกยางยางหนาๆ แน่น ๆ อยู่นะคะ เพื่อนๆ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ยางปี 2021 ค่ะ ยางใหม่มากนะคะ ภายในซุ้มล้อค่ะ โช้คนะคะ ไม่มีการรั่วซึมนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์อยู่ค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะมีการติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจค่ะได้เป็น2ดอกแบบนี้เลยนะคะ ทั้งดอกหลักและสำรองใช้งานเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้งานง่ายมาก เพราะว่ามันจะมีปุ่มกดตรงประตูนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกหรือปลดล็อกนะคะ สามารถกดจากมือจับประตูได้เลยค่ะ มาต่อกันที่แผงข้างเลยนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เป็นหนังสีดำแบบนี้เลยนะ เอ้ยเอามือลูบนี่คือไม่มีสะดุดเลยนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ประตูชอบการเปิดประตูของ HR-V มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ได้อยู่แบบอย่างนี้ใช่ไหมอยู่บนนี้เลย เปิดประตูมันดูแปลกดีนะคะ แปลกกว่ารุ่นอื่นๆนะ แผงข้างสีดำค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างเดิมเช่นเดิมเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะ สีด้านข้างนะคะ สีเต็มนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะ คืออ้อยอะรีวิวรถคือกลางแดดอะคือถ้าเห็นรอยขนแมวหรือรอยขีดขูดอะจะเห็นชัดมากๆนะคะ แต่ตรงเนี้ยคือไม่มีเลยนะเพื่อนๆ โอเค ด้านท้ายนะคะ ระบบความปลอดภัยนะ ได้เซ็นเซอร์หลังมาทั้งหมด 2 จุดนะคะ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เปิดฝาท้ายไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะท้ายกว้างมากท้ายกว้างมาก เก็บของได้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็ มีถาดรองสัมภาระท้ายนะคะ เป็นถาดยางแบบนี้เลย ด้านล่างตรงนี้นะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์การเปลี่ยนล้อมีครบนะคะ ฟินโค้ดโรงงานคือฟินโค้ดเดิมนะคะ ไม่มีการทำสีกลบทับนะ ยังเป็นสีไข่ไก่เหมือนเดิมเลย โอเค ฝากระโปรงท้ายนะคะ มีไขมีแกะออกมาทำสีนะ แต่การันตีว่าไม่ได้มีการชนหนักนะคะ เพราะว่าตัวรางน้ำเนี่ยยังเห็นอาร์คชัดๆ คือไม่ได้มีการกระแทกเข้าไปถึงตัวถังผิดรูปแน่นอน แค่ไขแกะทำสีทั่วไปตามการใช้งานนะคะฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารนะคะ รองรับน้ำมันเนี่ยอ้อยว่าสูงสุดน่าจะได้ถึง E85 นะคะ ก็แล้วแต่เลือกเติมได้เลยนะคะ ในยุคน้ำมันแพงๆแบบนี้ E85 ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่ะ ประตูบานต่อไปนะคะ แผงข้างสะอาดๆค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกลบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เพื่อนๆหุยอ้อยให้ดูขนาดนี้แล้วเนอะโครงสร้างเดิมมากๆนะคะ smart keyless ประตูเหมือนเดิมค่ะ มีทั้งหมด 3 ตำแหน่งฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝาท้ายนะคะ สามารถกดปุ่มปลดล็อกได้เลยนะ ประตูด้านหน้านะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นเดิมค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างนะคะเห็นอาร์คชัดๆค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามอ้อยอยู่นะ ใครหา HR-V อยู่นะคะ คันนี้ body เดิมๆ body สวยๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูต่อกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ เจ้า Honda HR-V คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเบนซินนะคะ มาดูสภาพห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ สภาพห้องเครื่องแห้งๆนะคะ ไม่มีการใช้งานหนัก ไม่มีการเยิ้มจากการใช้งานเลยนะ เพราะว่าด้วยสายตาที่อ้อยมองเข้าไปเนี่ย ยังไม่เห็นการรั่วหรือว่าอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่ใหม่มากๆค่ะเพื่อนๆ โครงสร้างด้านหน้านะคะ ฝาหน้าฝาเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะน็อตไม่ขยับนะคะ ไฟหน้าเช่นกันค่ะคานหน้านะคะ เดิมหมดเลยนะ ไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะคะ สติกเกอร์ที่เป็นระบุหมายเลขตัวถังที่อ้อยบอกว่าที่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ยังมีอยู่ครบค่ะ การันตีฝาเดิมโครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ ยังไงความสวยเนี่ยเราดูกันมารอบๆคันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยภายในตัวรถกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถเลยนะคะ ภายในตัวรถเป็นสีดำทั้งคันเลยค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ แบบนี้เลยสะดวกสบายมากนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ เบาะไฟฟ้าคืออ้อยชอบเพราะว่าเวลาที่หยุด คือเราบอกให้หยุดก็คือมันก็จะหยุดกึกเลยนะคะ มันก็อยู่ในตำแหน่งที่แม่นยำมากๆค่ะ แล้วก็การดีไซน์คอนโซลนะคะ นี่เลยมีช่องแอร์3ช่องตรงนี้ด้านหน้า 4 ฝั่งนี้ 5 เฉพาะด้านหน้านะคะ มีช่องแอร์ทั้งหมด 5 ช่องเลยนะคะ ก็ถือว่าความเย็นเนี่ยทั่วถึงแน่นอนนะ ตัวคอนโซลเนี่ยก็ไม่มีรอยเลยค่ะ สะอาดสะอาดเลยนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอวิทยุนะคะ แสดงผลพวก CD สามารถเชื่อมต่อ USB แล้วก็ AUX แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อ HDMI ด้วยนะ ก็ถือว่าฟังก์ชันก็ครบครันอยู่นะคะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาที่เราสตาร์ทเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยเป็นตัวเลข เป็นทิศทางของแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆคือที่วางแก้วค่ะ ลึกมาก ใส่แก้วเยติเนี่ยไม่หกแน่นอน ชิลเลยอะคืออ้อยเป็นคนที่แบบว่าพกแก้วติดตัวตลอดเวลา ก็รู้สึกว่าคันนี้ถ้าเป็นอ้อยใช้อ้อยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดี เพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะหกหรือบางทีแบบบางรุ่นที่เอาไปวางแล้วแบบกระแทกนิดนึงคว่ำลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเคยเจอปัญหานี้เหมือนกันนะ แต่คันนี้ไม่มีแน่นอนนะ ด้านในนะคะก็จะเป็นช่องเก็บของนะ ก็ถือว่าสะอาดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ เราก็ชอบอีกอย่างหนึ่งในการกั้นคอนโซลกลางของตัว HR-V อะนะคะ มันรู้สึกว่ามันดูเป็นสัดเป็นส่วนแล้วมันดูแบบดีไซน์ที่มันแปลกตาไม่ได้เหมือนรถเก๋งทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ยังมีช่องเก็บของที่แบบเยอะเหมือนกันด้วยอยู่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ โอเค ระบบสตาร์ทคันนี้เป็นระบบแบบ Push Start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะ มาที่พวงมาลัยดีกว่าเนาะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มีแอบเห็นรอยถลอกนิดนึง น่าจะเกิดจากการที่จับแล้วถูไปถูมานะ ถ้าลูกค้าซีเรียสเดี๋ยวอ้อยเก็บรายละเอียดให้นะคะ ตรงนี้นะ ด้านฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมตัวหน้าจอทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นสวิตช์ควบคุม Cruise Control ค่ะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ คันนี้ก็มีให้มาด้วยนะ หลังพวงมาลัยมีเกียร์ Paddle Shift ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบความสนุกอยากปรับเปลี่ยนเกียร์เองนะ ก็ Paddle Shift นี่เลยค่ะ บวกลบเกียร์แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่การใช้งานนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะคะ เป็นระบบปัดน้ำฝน ฝั่งขวาเป็นระบบไฟค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะ ใช้งานสะดวกสบายแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะขวาสุดของไอ้ตรงนี้เลยก็จะเป็นสวิตช์นะคะ ปรับกระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ central lock กระจกออโต้สองฝั่งคือฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่ง ฟังก์ชันเนี่ยมันเหมือนกันทั่วๆไป แต่อยากให้เพื่อนๆดูคือดูความสดและใหม่นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดบอกเลยว่าสามารถตัดสินใจซื้อคันนี้ได้เลย เพราะว่าตำหนิเนี่ยอ้อยเจอปุ๊บอ้อยแจ้งเลย เก็บรายละเอียดให้ ถ้าลูกค้าอยากให้เก็บเราเก็บให้ แต่ถ้าลูกค้ามองว่าเฮ้ยปล่อยผ่านได้ก็อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้าเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 22,738 กิโลเมตรค่ะ ลูกค้านะคะ มีประวัติศูนย์การเช็คระยะศูนย์บริการ Honda ตลอดนะคะ ก็ลูกค้าใหม่ที่ได้ไปเนี่ยสามารถเอาเข้า service ศูนย์บริการ Honda ต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่เบาะด้านหลังนะ สภาพเบาะด้านหลังก็ใหม่มากเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยตะเข็บปีกหรือว่าย่นหรือว่าแตกเลยค่ะ ซื้อไปสามารถใช้งานต่อได้เลยนะคะ ความครบครันในคันนี้อ้อยมั่นใจว่ามันครบแล้วการดีไซน์ของ HR-V เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์แล้วมันก็เป็นรถที่ขายดีมากๆ 1 คันเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงอ้อยจะลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Honda HR-V ตัว E Limited ปี 2017 ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ 120,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้คันนี้นะ วันนี้นะคะ เปิดราคาขายเพียงแค่ 649,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ แล้วโปรโมชั่นดีๆค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะณัฎฐาออโต้ค่ะ ยังมีดอกเบี้ย 0%ค่ะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยนะคะ 1 ปีแรกค่ะ หรืออยากได้ดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญานะคะ ให้ยาวนานสูงสุดกันที่ 2.79% 5 ปีกันไปเลยค่ะ หรือค่ะอยากเลือกผ่อนสบายๆนะคะ เราสามารถให้ผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ดูรถแล้วอยากได้รถแล้วโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062 ค่ะ 564 6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเต็มๆกันเลยนะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.